คือทำไมเหมือนเขารู้อะเขาก็เลยถอยออก
สวัสดีค่ะ นักเรียนม หนึ่งทับเก้าและหนึ่งทับสี่กลุ่มขอไข่กลุ่มออนไลน์นะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุทธิดาเขาน้อย สอนวิชาคณิตศาสตร์ม หนึ่งนะคะ นักเรียนในกลุ่มขอไข่ สัปดาห์หนึ่งนักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้าน ทีนี้ในช่วงที่เราเรียนออนไลน์เพื่อนๆเขาเรียนไปก่อน ครูก็มีงานที่จะสั่งพวกเรา นะคะ ให้พวกเราไปเขียนในช่วงวันหยุดยาวนี้ เพื่อที่เปิดมาสัปดาห์หน้าเราจะได้เรียนทันเพื่อนเนาะ นะคะ งานก็คือว่าให้พวกเราเขียนใบความรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็แบบฝึกทักษะ หนึ่งจุดหนึ่ง และใบความรู้ หนึ่งจุดสอง แบบฝึกทักษะ หนึ่งจุดสอง เขียนแล้วก็ศึกษาด้วยนะคะ นะคะ แล้วครูจะมาเฉลยในสัปดาห์หน้าที่เราเจอกัน ส่วนใบงานครูจะฝากไปในไลน์ห้องของพวกเรา ให้พวกเราเปิดแล้วก็เขียนตามเขียนลงสมุดเป็นสมุดเล่มใหญ่พวกเราเขียนหน้าปกรอครูแล้วเนาะที่ครูส่งไลน์
ไอ้ฟ้ามันทำกับ มยี่สิบเอ็ดด้วยมั้ง เออมันจะไปดูแล้ว
นะคะ ขอให้พวกเราทุกคนทำงานมาให้พร้อมเพื่อการเรียนเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะ
ขอลองลูกศร
ขอบคุณค่ะ